พึงพากันตั้งใจ ตั้งใจสำรวมใจของตนให้ดี มีสติสัมปชัญญะ สติแปลว่าความระลึกได้ ระลึกเข้ามาหากาย ระลึกเข้าไปถึงใจ สัมปชัญญะความรู้ตัว รู้ตัวว่าเวลานี้ ตนกำลังทำความสงบ เราจะต้องหยุดคิด ไปในทางอื่น เวลานี้ไม่ใช่เวลาที่เราจะมานั่งคิด อะไรต่ออะไรจิปาถะ ไม่ใช่อย่างนั้น นี่ต้องรู้ตัวอย่างนี้ รู้ความประสงค์ของตัวเอง ว่าตนเองมีความประสงค์อย่างไร ก็ต้องรู้เรื่องของตัวเอง เรียกว่าสัมปชัญญะ รู้ว่าตนเอง ยังมีกิเลสตัณหาอยู่ ยังจำเป็นที่จะต้องชำระ กิเลสตัณหานี่ให้มันน้อยเบาบาง ออกไปจากจิตใจนี่จนกว่ามันจะหมดสิ้น ต้องรู้ตัว ถ้าไม่รู้ตัวอย่างนี้มันก็ไม่ขวนขวาย มันก็ไม่คิดที่จะละกิเลส ถ้าไม่เห็นโทษของกิเลสมันก็ ไม่เบื่อไม่นาย เพราะมันไม่รู้ตัวนั่นแหละมันถึงไม่เบื่อไม่นาย ต่อกิเลสตัณหา ถ้ารู้ตัวว่า ตัวนั้นยังตกอยู่ใต้อำนาจของกิเลสตัณหาอยู่ ตนจึงต้องได้ทำกรรมดีกรรมชั่ว กรรมดีกรรมชั่วมันก็ติดตามมา นำให้มาเกิดอีก เกิดมาแล้วก็ต้องมา ต่อสู้กับ ความไม่จีรังยั่งยืนของโลกอันนี้ ต้องได้มา เสวยทุกข์ เสวยทุกข์ทรมาน เอ้าทำไมจึงว่าทรมาน ก็ทรมานแน่ มัน ทุกคนนะ ก็ต้องอยากจะให้ชีวิตนี่มันเที่ยงมันยั่งยืน ไม่ต้องการให้มันวิบัติ แต่แล้วมันก็วิบัติ มันห้ามไม่ได้ ไม่อยากให้มันแก่มันก็แก่ทรุดโทรมไป ไม่อยากให้มันเจ็บป่วยไข้มันก็ไม่ฟัง ถึงเวลาเจ็บป่วยมันก็เจ็บป่วยลงไป ถึงเวลาตายมันก็ตายไป แต่ใครๆก็ไม่ชอบเลยเรื่องหมู่นี้นะ แต่ก็ต้องได้รับ นี่แหละคำว่าทรมานนะนะ แต่คนเราก็ไม่รู้ตัวหรอก ส่วนมากนะ ไม่รู้ตัวว่าตนได้ มาทนทุกข์ทรมาน อยู่ในวัฏฏะสงสารอันนี้ ที่ไม่รู้นั่นน่ะเพราะอะไรอ่ะ ก็เพราะอวิชชาตัณหา มันครอบงำ ความรู้สึกอันนี้ไว้ มันปิดบังไว้เลย มันมันไม่ให้น้อม จิตคิดคำนึงถึง เรื่องชีวิตดังกล่าวมานี่ เหตุนั้นมันจึงไม่เบื่อหน่ายในความเป็นอยู่ในโลกอันนี้ เพราะตัณหามันย้อมใจ ตัณหามันย้อมใจให้ชื่นชมยินดี กับรูปเสียงกลิ่นรส เครื่องสัมผัส อันเป็นที่น่ารักใคร่พอใจต่างๆในโลกนี้ ตัณหามันย้อมใจ ให้มีความยินดีกับของไม่เที่ยง อวิชชา โมหะ มันย้อมใจให้สำคัญผิด คิดว่าสวยว่างาม ว่าน่ารัก น่าใคร่ น่าเชยชม น่าสัมผัสถูกต้อง นี่แหละอวิชชาตัณหาอโมหะ มันครอบงำจิตแล้วมัน ทำให้เกิดความเข้าใจผิดไป จากความเป็นจริง แต่ความเป็นจริงแล้ว รูปเป็นต้น ไม่มีอะไรสวยงาม ไม่มี สิ่งใดที่น่าชมเชย มีกลิ่นก็เหม็น มีสีก็ไม่งาม มีสวดทรงก็ไม่น่ารักใคร่อะไร โดยอาศัยที่การประคบประงม อาบน้ำชำระขัดใครอยู่เสมอเสมอ มันก็จึงพอเข้าใกล้กันได้บ้าง ถ้าไม่ปฏิบัติปนปือมันอยู่อย่างว่านี่แล้ว ไม่ไหวแล้ว รูปร่างอันนี้นะ มันจะส่งกลิ่นไปทั่วเลย นั่นเราต้องพิจารณาให้ถึงความจริง อย่าไปปิดบังไว้ เพราะคนส่วนมากมันปิดบังความจริงไว้ ไม่ไม่อยากจะรู้ความจริงของร่างกาย เพราะฉะนั้นมันจึงหลงง่วงอยู่ในสงสารอันนี้ มันจึงถือว่ากายเราของเรา อยู่อย่างนี้ มันก็ยึดถือแล้วเมื่อมันสำคัญของเราแล้ว ในปัจจัยการนั้นนะ พระองค์แสดงว่า อุปทานเป็นปัจจัยบังเกิดภพ หมายความว่า เมื่อจิตใจมันยึดขันธ์ห้าในปัจจุบันนี้แล้ว ตายลงแล้วมันก็ให้ไปเกิด ในโลกอื่นต่อไปอีกท่านเรียกว่าภพ ถ้าทำดี ก็ไปเกิดภพที่ดี ถ้าทำชั่ว ก็ต้องไปเกิดภพที่ชั่ว เช่นนรกอบายภูมิ เหล่านั้น เป็นภพที่ชั่ว เป็นสถานที่อยู่ของบุคคล ผู้ กระทำกรรมมันชั่ว ย่อมได้รับทุกข์ทนทรมาน ภพที่ดี เป็นสถานที่อยู่ของบุคคลผู้มีบุญ ผู้ฝึกตนแต่เป็นมนุษย์ แต่ว่าฝึกตนให้เป็นคนดี แต่ยังไม่ดี